สวัสดีครับ มีข่าวใหญ่ในแวดวงเศรษฐกิจไทยที่ต้องมาคุยกันเลยนะครับ เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลย คำถามก็คือทำไมจู่ๆถึงต้องประกาศลดอัตราดอกเบี้ยในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ และนี่คือตัวเลขที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายใหม่ล่าสุด 1.25% ซึ่งต้องบอกว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับ ก็คือลดลงมา 0.25% จากของเดิมที่ 1.50% และที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ การตัดสินใจครั้งนี้นะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยเขามีมติเป็นเอกฉันท์เลย นี่แหละครับ คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่แบงก์ชาติตั้งใจจะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเราโดยตรงเลยค่ะ แล้วทำไมล่ะ เหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ คืออะไร หลักๆ เลยนะครับ ก็เพื่อพยุงเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวต่อไปได้ ช่วยลดภาระหนี้ให้กับกลุ่มที่เปราะบาง สู้กับเศรษฐกิจที่มันดูจะชะลอตัวลง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อที่มันต่ำเกินไป เอาล่ะครับ เรามาดูปัญหาข้อแรกกันเลย เรื่องใหญ่ที่สุดที่น่ากังวลก็คือ เศรษฐกิจไทยกำลังเสียโมเมนตัม หรือพูดง่ายๆก็คือมันเริ่มแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดเลย สัญญาณที่ดังที่สุดก็คือ ตัวเลขคาดการณ์การเติบโตที่ถูกปรับลดลงมา กราฟเส้นนี้บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยครับ นี่คือการคาดการณ์ของแบงก์ชาติเองเลยนะ ที่ยอมรับว่าเศรษฐกิจน่าจะโตได้ช้ากว่าที่เคยประเมินไว้ เยอะเลยทีเดียว พอมาดูเป็นตัวเลขในตารางนี่ โอ้โห ยิ่งชัดเลยครับ ลองดูที่ปี 2026 นะครับ ของเดิมเคยคาดว่าจะโตได้ 2.2%แต่การคาดการณ์ล่าสุดเนี่ยเหลือแค่ 1.5%เท่านั้นเองครับ หายไปเยอะมาก ซึ่งเป็นการปรับลดที่น่ากังวลจริง ๆ แล้วไอ้ที่ว่าชะลอตัวเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ต้องบอกว่ามันมารอบด้านเลยครับ ทั้งการใช้จ่ายในประเทศที่แผ่วลง เพราะรายได้คนไม่ค่อยโต การส่งออกก็โดนผลกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐ การท่องเที่ยวก็ยังฟื้นตัวได้ไม่ดีเท่าที่คาดไว้ แถมยังมาเจอเรื่องน้ำท่วมใหญ่ทางภาคใต้อีก นอกจากเศรษฐกิจจะโตช้าแล้วนะครับ ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือภัยเงินฝืด หรือความเสี่ยงที่ราคาสินค้าโดยรวมจะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อมันก็ต่ำกว่าเป้าหมายไปแล้วจริง ๆ ครับ จากกราฟจะเห็นชัดเลยว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมันหลุดกรอบเป้าหมายลงมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็เพราะราคาพลังงานกับอาหารที่ลดลง แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือการคาดการณ์สำหรับปี 2025 ที่คาดว่าเงินเฟ้ออาจจะติดลบ 0.1%เลยทีเดียว แล้วไอ้ภาวะที่เงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องแบบนี้ เราเรียกว่า ภาวะเงินฝืดหรือ deflation ถามว่ามันคืออะไร พูดง่ายๆเลยก็คือ ภาวะที่ข้าวของต่างๆ เนี่ย ราคาโดยรวมมันถูกลงเรื่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งก็จะทำให้เงินในกระเป๋าเรามีค่ามากขึ้น เอ๋ แต่เดี๋ยวนะครับ ของถูกลง มันไม่ดีเหรอครับ ฟังดูก็น่าจะดีนี่นา แล้วทำไมภาวะเงินฝืดถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ทางเศรษฐกิจไปได้ล่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ภาวะเงินฝืดเนี่ย มันมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเศรษฐกิจกำลังอ่อนแออย่างหนัก เพราะพอคนกับธุรกิจเห็นว่าของมันจะถูกลงไปอีกในอนาคต ก็จะทำยังไงครับ ก็จะชะลอการใช้จ่าย ชะลอการลงทุนออกไปก่อน ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ ที่จะยิ่งซ้ำเติมให้เศรษฐกิจมันแย่ลงไปอีก จนกลายเป็นวงจรขาลงที่น่ากลัวมาก
แล้วปัญหาที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนจริง ๆ ทั้งคนธรรมดาอย่างเราๆ และธุรกิจขนาดเล็กที่ตอนนี้กำลังโดนบีบ โดนกดดันอย่างหนักเลยครับ
เริ่มจากฝั่งครัวเรือนก่อนเลยครับ ปัญหาใหญ่ก็คือ รายได้ของแรงงานส่วนใหญ่มันโตช้ามาก พอเงินในกระเป๋าไม่เพิ่มขึ้นกำลังซื้อก็จะลดลงตามไปด้วย นี่แหละครับ คือตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจที่สำคัญเลย
ทีนี้พอหันมาดูฝั่งธุรกิจบ้าง โดยเฉพาะกลุ่ม SMEs นะครับ สถานการณ์ก็หนักไม่แพ้กันเลย จะเห็นว่าสินเชื่อที่ปล่อยให้เนี่ยหดตัว แถมหนี้เสียก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเขากำลังขาดสภาพคล่อง ขาดเงินทุนหมุนเวียน ทำให้การจะลงทุนขยายธุรกิจเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก สรุปก็คือมันเหมือนโดนบีบสองทางพร้อมๆกันเลยค่ะ คือฝั่งครัวเรือนก็เจอปัญหารายได้โตช้า ในขณะที่ฝั่ง SMEs ก็เผชิญกับภาวะที่สินเชื่อตึงตัว หาเงินทุนลำบาก
เอาล่ะครับ แล้วทีนี้อนาคตจะเป็นยังไงต่อไป การลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ในเมื่อความเสี่ยงข้างหน้ามันก็ยังรออยู่เต็มไปหมด
พอเราลองเอาไปเทียบกับประเทศอื่น ๆ ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าดอกเบี้ยของไทยเนี่ยต่ำมากอยู่แล้ว นั่นแปลว่าแบงก์ชาติเหลือกระสุน หรือเครื่องมือในการลดดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกไม่มากนัก ถ้าสถานการณ์ในอนาคตมันแย่ลง การตัดสินใจครั้งนี้จึงยิ่งมีความหมายสำคัญมากๆ เลยครับ
และนี่คือปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เราต้องจับตาดูกันแบบไม่กระพริบเลยนะครับ ทั้งเรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีก ค่าเงินบาทที่อาจจะกลับมาแข็งค่าจนกระทบส่งออก ภัยเงินฝืดที่ยังน่ากังวลอยู่ และที่สำคัญคือสินเชื่อในระบบเศรษฐกิจจะกลับมาขยายตัวได้อีกครั้งหรือไม่
และสุดท้ายนี้ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า ในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยมันก็ต่ำขนาดนี้แล้ว และยังมีลมต้านจากเศรษฐกิจโลกที่รุนแรงอยู่ การลดดอกเบี้ยเพียงครั้งนี้ จะเพียงพอที่จะจุดประกายเครื่องยนต์เศรษฐกิจของไทย ให้กลับมาเดินหน้าได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหรือไม่